หารัง อ้าว ผึ้ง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 น้อยบินหารัง ผึ้งน้อยจ้า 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 ผึ้งน้อยจ้าเจ้าบินหาอะไรจึงตอบเร็วไว ฉันบินหารัง ปรบมือให้ตัวเองดังๆเลยค่ะ
เก่งนะคะ ยอดเยี่ยมมากเลยนะคะ เพลงผึ้งน้อยของเรานะคะ
อันนี้ก็ จบลงแล้วนะคะ ก็ก่อนอื่นเลยนะคะ เชื่อว่าโครงงานน้ำผึ้งวันนี้นะคะ ไม่สามารถประสบความสำเร็จได้เลยนะคะหากขาดความร่วมมือจากคุณพ่อคุณแม่ แล้วหากเก้าอี้ว่างนะคะ ก็จะดูไม่สวยเหมือนกันนะคะ ก็ขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านเลยนะคะ ที่เสียสละเวลาอันมีค่าของคุณพ่อคุณแม่ มาดูโครงงานของน้ำผึ้งนะคะ ขอขอบคุณลูกๆ แล้วก็คณะครูทุกท่านนะคะท่านผอด้วยนะคะ เด็กๆคะเราจบแล้วค่ะ เด็กๆพนมมือนะคะหนึ่งสองสาม
ขอบคุณค่ะ